ไม่ใช่เพราะกฎแห่งกรรมก็เพราะกฎแห่งธรรมชาติ เสียงจากสวนจันทร์วันละ 5 นาที วันเสาร์ที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2568 คลิปนี้ พูดเรื่อง กฎแห่งกรรมและกฎแห่งธรรมชาติ ในแง่มุมที่ว่า ถ้ารู้ หรือเชื่อ แต่เรื่องกฎแห่งกรรม แล้วไม่รู้หรือมองไม่เห็น เรื่องกฎแห่งธรรมชาติ แบบนี้ก็ ชื่อว่า ยังงมงาย เข้าไม่ถึงความจริง หากเป็นชาวพุทธก็ยังเป็นชาวพุทธเก๊ๆยัง ไม่ถึงกับความเป็นชาวพุทธที่แท้จริงได้ เพราะ ถ้าเรา เชื่อ หรือรู้แต่เพียงเรื่องกฎแห่งกรรมอย่างเดียว โดยไม่แลเหลียวเรื่องกฎของธรรมชาติเลย สุดท้ายมันก็จะ ต้องงมงายกลายเป็นมิจฉาทิฏฐิ ไปได้อย่างง่ายดาย เช่นพอเรา หาไม่เห็นว่า ผลที่มันเกิดกับเราหรือกับคนที่เรารักนั้น มันมาจากกรรมไหน ไม่ได้คือเราหาไม่เจอ ก็จะเผลอโยน ให้ว่าที่เราจะต้อง เป็นทุกข์ลำบาก ยากจนโดยประการต่างๆอย่างนี้ มันเป็นเพราะกรรมเก่า <laughs> ซึ่งเป็นมิจฉาทิฏฐิอย่างหนึ่ง พระท่านเรียกว่าปุพเพ กตเหตุวาท คือ โยนเอา ผล ร้ายผลเลว คืนไปให้กรรมเก่าไปเสียทุกเรื่องทุกราว อย่างนี้แหละ เรียกว่างมงายกลายเป็นมิจฉาทิฏฐิ ซึ่งชาวพุทธจำนวนมากก็กำลังหลงอยู่อย่างนั้นโดยไม่รู้สึกตัว ส่วนคนที่เป็นชาวพุทธแท้นั้นจะต้องรู้ว่า เรื่องกฎแห่งกรรมนี้มันเป็นกฎหนึ่งในกฎของธรรมชาติ และมันจะมีก็ต่อเมื่อ เรา มีอัตตาตัวตนคนสัตว์ตามบัญญัติตามสมมติขึ้นมาแล้วเท่านั้น คือถ้า ยังไม่มีตัวตนคนสัตว์ คือยังเป็นปรมัตถสัจธรรมตามธรรมชาติแท้ๆอยู่ มันก็ไม่มีกฎแห่งกรรม หรือกฎแห่งกรรมก็ไปไม่ถึงอยู่แล้ว เพราะกฎแห่งกรรมนั้นมันจะเกิดกับตัวตนคนสัตว์ คือเมื่อมีตัวมีตนมีคนมีสัตว์ มีเจตนา มีจิต <laughs> คิดจงใจทำจากคนจากสัตว์นี่แหละ มันถึงจะมีกรรม แล้วก็ถึงจะมีผลแห่งกรรม ไปตามเหตุตามปัจจัยนั้นๆ ซึ่งมันก็เป็นกฎของธรรมชาติอย่างหนึ่งนั่นแหละ กฎของธรรมชาติที่มีชื่อรวมเรียกว่าอิทัปปัจจยตานั้น ท่านแบ่งย่อยออกได้เป็น 5 กฎ คืออุตุนิยาม กฎของลมฟ้าดินฟ้าอากาศ พีชนิยาม กฎของไบโอหรือพันธุวิศวกรรม จิตตนิยาม กฎแห่งจิต <laughs> แบบจิตวิทยา กรรมนิยาม กฎแห่งกรรมนี่แหละคือที่เราพูดถึงกัน แล้วก็สุดท้ายธรรมนิยาม ถ้ากฎใดๆไปไม่ถึงก็ยังมีกฎแห่งธรรม คือธรรมชาติโดยรวม ครอบเอาไว้อีกทีหนึ่ง ดังนั้นกฎแห่งกรรมก็จึงเป็นแค่กฎย่อย ถ้าบางเรื่องบางราวที่มันเกิดขึ้นในชีวิตในสังคมในโลกนี้ มันหากฎแห่งกรรมมาตอบไม่ได้ เราก็ต้องไปเอากฎธรรมชาติอีก 4 กฎนั้นมาตอบ มันถึงจะได้เข้าใจอย่างถ่องแท้ เมื่อเข้าใจอย่างถ่องแท้เช่นนี้ ต่อให้ทุกข์ยากลำบากแค่ไหนก็ไม่ตีโพยตีพายครับ